รายงานข้อตกลงในการพัฒนางานผู้บริหารสถานศึกษา ของนางยุพา กลิ่นชัย ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนประชาสันติภาพวงสุดใจอุปถัมภ์ ขอเสนอข้อมูลพื้นฐานดังนี้ สภาพทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนประชาสันติภาพวงสุดใจอุปถัมภ์ ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ 3 ตำบลสระแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีเขตพื้นที่บริการจำนวน 8 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านดงสระแก้ว บ้านห้วยปัก บ้านดงช้างสาร บ้านโพสวัสดิ์ บ้านหนองปล้อง บ้านซับไพรวัน บ้านหนองเต่า และบ้านเจริญสุข มีผู้บริหารนางยุพา กลิ่นชัย ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ดำรงตำแหน่งนี้ตั้งแต่วันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2563 จนถึงปัจจุบัน ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนได้หลักสูตรบูรณาการหุ่นยนต์ สาระการเรียนรู้วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชน และท้องถิ่น ของโรงเรียนประชาสันติภาพวงสุดใจอุปถัมภ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชร เขต 1 และนำหลักสูตรมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ผลของความสำเร็จได้รับรางวัลทรงคุณค่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเบกอวอร์ดส์ ภาคเหนือ จังหวัดเชียงราย ในวันที่ 4 ถึง 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ระดับเหรียญเงิน ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนประชาสันติภาพวงสุดใจอุปถัมภ์ ได้บริหารจัดการสถานศึกษา 4 ด้าน ได้แก่ ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารงานทั่วไป และนำระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษามาใช้ ทำให้ผ่านการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษารอบที่ 4 และได้รับรางวัลยอดเยี่ยมสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษายอดเยี่ยม สถานศึกษาระดับกลาง IQA Award ประจำปี 2564 นอกจากนี้โรงเรียนยังมีเว็บไซต์เพื่อเผยแพร่ผลงานของนักเรียน คุณครู เพื่อให้ผู้ปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบอีกด้วย ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนประชาสันติภาพวงสุดใจอุปถัมภ์ได้ดำเนินโครงการพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษามาตั้งแต่ปี 2563 ปัจจุบันยังคงสนับสนุนและส่งเสริมให้ครูผู้สอนสร้างนวัตกรรม คลิปการสอน เครื่องวัดผลประเมินผลในทุกภาคเรียน โดยให้เก็บผลงานเพื่อให้ผู้บริหาร ศึกษานิเทศ ผู้ปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามารถนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนการสอนได้อย่างรวดเร็ว ในรูปแบบของ Google Drive ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนประชาสันติภาพวงสุดใจอุปถัมภ์ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 องค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้ว จังหวัดกำแพงเพชร องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร สถานีตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชร และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 1. เป็นผู้ผ่านการอบรมผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาและบุคลากรของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา เพื่อเป็นเครือข่ายในการดำเนินการทางจรรยาบรรณวิชาชีพ ประจำปี 2565 2. การอบรมเรื่องการขับเคลื่อนการอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น ปีการศึกษา 2565 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 3. การเป็นวิทยากรการอบรมค่ายพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร ผลการปฏิบัติงานที่ประสบผลสำเร็จในการพัฒนาที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาหลักสูตรบูรณาการหุ่นยนต์ ด้วยวิถีประชา ประชาโมเดล ภายใต้การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 โรงเรียนประชาสันติภาพวงสุดใจอุปถัมภ์ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรบูรณาการหุ่นยนต์ ด้วยวิถีประชา สาระการเรียนรู้วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชน และท้องถิ่น และได้นำหลักสูตรไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ดังนี้ 1. ครูผู้สอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีแผนการจัดประสบการณ์ หรือแผนการจัดการเรียนรู้ตลอดจนการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ และนวัตกรรมที่ทันสมัย เพื่อให้จัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. นักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีพื้นฐานและทักษะการเรียนรู้เกี่ยวกับหุ่นยนต์ และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ตลอดจนสามารถนำความรู้ไปใช้ในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น 3. นักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีโอกาสได้ศึกษาค้นคว้าและพัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างเท่าเทียม ทันสมัย และเข้าถึงเทคโนโลยีในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ภายใต้หลักสูตรบูรณาการหุ่นยนต์ ผลของความสำเร็จ นักเรียนได้เป็นตัวแทนแข่งขันหุ่นยนต์ ระดับกลาง และระดับสูง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 ในระดับภาคเหนือครั้งที่ 11 จังหวัดน่าน ขอขอบพระคุณ ท่านดร.สุพล จันตคาต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 คณะศึกษานิเทศก์ และคณะครู ตลอดจนผู้ปกครองที่ร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการสถานศึกษาให้ประสบผลสำเร็จเป็นไปตามเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้